สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะปอจะมาทำเมนูกับข้าวยอดฮิตที่เวลาเราไปทานร้านอาหารเราต้องสั่งกันเนาะนั่นก็คือทอดมันกุ้งนั่นเองเป็นเมนูโปรดของเด็กๆหลายๆคนเลยนะคะก่อนอื่นเราไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง สำหรับส่วนผสมของทอดมันกุ้งนะคะก็จะมีกุ้งบด มันหมูบด เกล็ดขนมปัง กุ้งสด แป้งทอดกรอบ ไข่ไก่ พริกไทย เกลือป่น น้ำตาล และรากผักชีโขลกค่ะ สำหรับอัตราส่วนติดตามได้ทางเว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะ ค่ะวิธีการทำทอดมันกุ้งนะคะเริ่มแรกนะคะเราใช้มันหมูนะคะที่บดแล้วนะคะใส่ลงไป ไอตัวมันหมูเนี่ยใส่เพื่อว่าให้ตัวเนื้อกุ้งเนี่ยเขาเรียกว่าไงนะความนุ่มอะค่ะไม่แข็งกระด้างเนาะแล้วก็ ใส่เนื้อกุ้งค่ะอันนี้เป็นเนื้อกุ้งบดที่เห็นว่ามีสีส้มๆเนี่ยเพราะว่าเวลาที่มันมีมันกุ้งเนี่ยปอก็ใส่ลงไปด้วยนะคะอันนี้ก็ใส่ลงไปเลยผสมกัน จากนั้นปรุงรสด้วยรากผักชีนะคะ อันนี้ถ้าใครไม่ชอบนะคะไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะอันนี้ให้กลิ่นนิดนึงเกลือป่นค่ะ เราจะไม่ใส่น้ำปลานะคะเพราะว่ามันจะคาวเกินไปน้ำตาลเล็กน้อยนะคะแล้วก็พริกไทยป่นค่ะ โอเค เดี๋ยวคลุกให้เข้ากันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะนวดเขาให้เข้ากันนะคะอันนี้ เอามือนะคะแตะน้ำนิดนึงนะคะให้พอไม่ติดมือแล้วก็นวดนะคะ ให้เขาเข้ากันแล้วก็ตัววิธีการนวดเนี่ยก็จะทำให้ตัวเนื้อกุ้งเนี่ยเหนียวด้วยนะคะนวดไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกระทั่งเขาเข้ากันดีนะคะ ตอนนวดนะคะก็ใช้มืออีกมือนึงนะคะคอยหมุนโบไปด้วยนะคะมันจะได้เข้ากันทั่วนะคะ อาจจะมีเอามาตบให้เขาแบบเหนียวเหนียวขึ้นได้นะคะ เดี๋ยวปอจะนวดไปเรื่อยๆ หลังจากนวดเสร็จนะคะ เราจะนำเขาไปแช่ช่องฟรีซประมาณ 15 นาทีนะคะ เพื่อให้เครื่องปรุงเนี่ยซึมเข้าเนื้อแล้วก็เนื้อกุ้งเนี่ย เด้งหนึบด้วยนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมาดูกันอีกทีนึงค่ะ ค่ะระหว่างที่เรารอตัวกุ้งกับ มันหมูบดนะคะ ที่เราแช่ช่องฟรีซไว้นะคะ ปอแบ่งกุ้งเอาไว้ส่วนหนึ่งนะคะส่วนนี้เราจะเอามาหั่นหยาบๆนะคะ เพื่อที่ จะได้มี texture ของตัวเนื้อกุ้งนะคะ เวลาที่เราทาน แล้วก็แกะกุ้งนะคะ เอาเปลือกออก วิธีเลือกกุ้งนะคะ ให้เลือกกุ้งที่สดนิดนึงนะคะ สังเกตดูว่าตัวหัวกับตัวเขาเนี่ยจะติดกันแล้วก็เนื้อแน่นนะคะ เพราะว่ายิ่งกุ้งสดเนี่ยเนื้อกุ้งก็จะหวาน แล้วก็ทำให้รสชาติอาหารของเราดีขึ้นนะคะ ผ่าหลังนิดนึงนะคะ เอาเส้นดำออก โอเค แกะอีกตัวนึง จากนั้นเราก็จะมาหั่นนะคะ หั่นหยาบๆนะคะ เพราะว่า ให้เวลาทานเนี่ยได้เป็นเนื้อกุ้งกรึบๆนิดนึงนะคะ ตรงเนื้อกุ้งส่วนนี้นะคะ ใครจะไม่ใส่ก็ได้ อาจจะใช้เป็นเนื้อกุ้งบดอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะหั่นให้เสร็จแล้วจะนำไปผสมกับตัวเนื้อกุ้งที่เราหมักผสมเอาไว้ค่ะ หลังจากที่เราแช่ช่องฟรีซไว้ 15 นาทีนะคะ เราก็จะนำมาผสมกับตัวเนื้อกุ้งที่เราหั่นเอาไว้นะคะ แล้วเราก็นวดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดตัว ที่เราหมักไว้เนี่ยค่ะ มีลักษณะที่เหลวนะคะ เราปั้นไม่ได้เนี่ยให้เราเติมแป้งลงไปนะคะ อาจจะเป็นแป้งสาลีหรือแป้งทอดกรอบที่เราใช้ในการทอดก็ได้นะคะ ใช้ได้เหมือนกัน ตัวนี้เรานวดต่ออีกสัก ครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปั้นแล้วก็ทอดกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาปั้นทอดมันกุ้งกันนะคะ ก็มือนะคะ จุ่มน้ำนิดนึงให้มือพอเปียกๆนะคะ จะได้จับได้ไม่ติดมือนะคะ ปั้นเป็นก้อนนะคะ พอดีคำ แล้วก็นำมาคลุกกับแป้งทอดกรอบนะคะ คลุกให้ทั่วเลยนะคะ ทีนี้เขาก็จะไม่ติดมือแล้วนะคะ เราก็จะกดให้แบนๆนิดนึง เพราะว่าถ้าเกิดเราทำเป็นกลมๆเนี่ยเวลาไปทอดนะคะ เขาจะสุกยากนะคะ ถ้าแบนๆเนี่ยก็จะสุกทั่วกันได้ง่าย ชุบกับไข่ค่ะ ไข่ไก่ แล้วก็นำไปคลุกกับเกล็ดขนมปังนะคะ กดให้ตัวเกล็ดขนมปังนะคะ ติดกับตัว กุ้งให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็นำมาวางพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปทอดกัน ก็เหมือนเดิมค่ะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ ขนาดประมาณ ลูกชิ้นนะคะ จากนั้นก็ไปคลุกกับแป้งนะคะ ระหว่างที่คลุกกับแป้งเนี่ยเขาจะไม่ติดมือแล้วนะคะ เราก็สามารถกดให้เป็นแบนๆได้ แล้วก็นำไปตบแป้งออกนิดนึงอย่าให้แป้งหนาเกินไปนะคะ ชุบไข่ค่ะ แล้วก็คลุกกับเกล็ดขนมปัง เดี๋ยวเราจะปั้นจนกระทั่ง ตัวทอดมันกุ้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปทอดกันค่ะ ค่ะหลังจากปั้นทอดมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาทอดกันเลยนะคะ ตั้งน้ำมันนะคะ ให้ร้อนแล้วก็ใช้ไฟกลางนะคะ ก็เอาลงทอดเลยค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้ว อย่าใช้ไฟแรงมากเกินไปนะคะ เพราะว่าตัวเกล็ดขนมปังเนี่ยจะไหม้ง่ายมากนะคะ ทอดจนสุกเหลืองนะคะ คอย ดูคอยกลับนะคะ ตัวกุ้งเนี่ยจะสุกง่าย ส่วนเกล็ดขนมปังก็เหมือนกันนะคะ ก็จะไหม้ได้ง่าย พอทอดรอบนึงแล้วให้ช้อนตัวเกล็ดขนมปังออกให้หมดนะคะ เพื่อกันน้ำมันไหม้ เดี๋ยวเราจะทอดตัวทอดมันกุ้งให้หมดนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาจัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทอดมันกุ้งเราจะมาจัดเสิร์ฟกันนะคะ บางคนอาจจะเคยเห็นทอดมันกุ้งที่เป็นรูๆตรงกลางนะคะ วิธีนั้นก็ใช้ได้เหมือนกัน ถ้าเกิดเราเจาะรูตรงกลางเนี่ยจะช่วยให้ทอดมันเนี่ยสุกได้ง่ายขึ้น เพราะว่าน้ำมันเนี่ยมันจะ ไปทั่วถึงขึ้นนะคะ หรือว่าแบบนี้ก็ได้เช่นกัน เพราะว่าแบบนี้ทอดมันเนี่ยเขาค่อนข้างจะแบนแบนแล้วก็สุกได้ง่ายเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเพิ่มอีก2ชิ้น โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทอดมันกุ้งเมนูง่ายๆนะคะ ที่ทานกับน้ำจิ้มบ๊วยนะคะ เด็กๆก็ชอบผู้ใหญ่ก็ทานได้นะคะ ลองไปทำตามกันดู สำหรับอัตราส่วนต่างๆเนี่ยติดตามได้ทางเว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะ วันนี้ปอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ